สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถบ้านนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดสี่ ขับ สอง นะคะ ดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาในราคานะคะเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวมุกนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มีตัดกับโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาแต่งสเกิร์ตหน้าหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็ได้เป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวยางนะคะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะมิชลินนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กอลอยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ขอบ สิบแปด ออกโรงงานนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของภายในเนาะตัวกระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าสี่บานเลยนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะเป็น multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้นะคะ และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีให้นะคะ ในส่วนของเรือนไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันค่ะ ตรงนี้เขาก็จะตกแต่งเป็นลายไม้เนาะแล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆ ให้สองช่องด้วยกันนะคะ ตัว Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ รวมไปถึงตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ใครหารถไปใช้งานหรือหารถไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ ลูกค้า เรามีเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของรถครอบครัวและรถ เอส ยู วี นะคะ ลูกค้า ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สภาพไม่ยับไม่ช้ำเนาะแล้วก็ภายในห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรถบ้านนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของ Toyota Fortuner และ Legender ที่เดียวเรามีกว่า ยี่สิบ คันเลยนะคะอ่าก็ด้านหลังมีสเกิร์ตให้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเป็นตัวกล้องด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตัวฝาท้ายเป็นเปิดปิดแบบออโต้นะคะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ ลูกค้าก็กว้างขวางเนาะเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะ ก็เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าเพดานไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สะอาดสะอาดแล้วก็ แอร์ราวเขามีให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์คือเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถพับแขวนได้นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าดีเซลนะคะ ก็เป็นตัว V นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ไฟฟ้าเนาะ นี่นะคะ ภายในของเขานะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะคือเด้งๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถครอบครัวสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้า และที่สำคัญคือยอดฮิตตลอดกาลนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถนะคะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ